พาท่านผู้ชมไปที่ปทุมธานีกันบ้างฮะท่านคุณจิรเดชมีท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นชาวบ้านแถวแถวโน่นนะฮะถนนรังสิตปทุมธานีตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีร้องเรียนมาบอกว่าช่องทางจอดรถเมล์ประจำทางหน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200
ครับ
ปีกับป้ายประจำทางหน้าตลาดติละพรพัฒน์บอก
ครับ
ใครที่ไปใช้บริการรถเมล์ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อ ว่าอาจจะเสี่ยงกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นเพราะว่ารถแท็กซี่
ครับ อ่า
รถส่วนตัว
ครับ
ขนาดตำรวจเอากลวยมาวางไว้นะนี่คือป้ายรถเมล์คนเข้าไปจอดหมดเลย
ครับ เอ้า
จอดหมดเลยฮะรถเมล์ไม่รู้จะเข้ายังไง
ครับ
จอดกลางทาง
ให้คนผู้โดยสารลง
ผู้โดยสารลงแล้วยิ่งเย็นในช่วงเช้ากับช่วงเย็นเป็นชั่วโมงเร่งด่วน
อ้าว ครับ เย็น ครับ ผมเคยไป
ฮะ
ที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
ช่วงเย็นนี่จะติดมาก ติดจริงๆนะครับแล้วก็ทางตำรวจนี่เขาก็พยายามที่จะควบคุมการจราจรนะแต่ว่าชาวบ้านนะครับบางทีแบบโดยเฉพาะเรื่องแท็กซี่รถสองแถวนี่สับเพร่า
ครับ ครับ อันนี้
ครับ
มักง่าย
ครับ
มักง่ายเลยนะตำรวจเขาขนาดเอากลวยยางไปวางไว้ก็ยังเข้าไปจอดเลยนะ
ยัง ครับผม
ทีนี้จะจัดการเรื่องของการจราจรอย่างไรต้องสอบถามกับสารวัตรปราบปรามหัวหน้างานจราจรสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์พันตำรวจโทมาโนชวงศ์ถนอมรัตน์สวัสดีครับสารวัตรครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ2จุดนะฮะสารวัตรที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกช่วงหน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีกับหน้าตลาดติระพรพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าทั้งรถส่วนตัวรถแท็กซี่เนี่ยเขาไปจอดเยอะมากเลยเหรอฮะ
พรพัฒน์ครับผมครับผม คืออย่างนี้ครับ
ครับ
แก้ไขตรงนี้ก็หมายถึงว่าตอนนี้ผมจะไม่ให้จอดไปฝั่ง200 ปีนี้นะฮะผมจะเอากลวยมาวาง
ครับ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นเชือกร้อยไว้ยาวตลอดทั้งแถวเลยฮะผมจะไม่ให้จอดเพราะว่า ในช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยรถจะ ปริมาณมากและเคลื่อนตัวได้ช้า
ครับ
แล้วถ้ามีรถจอดเนี่ยมันก็จะจอดเลนแถวแรกพอจอดแถวแรกได้มันก็จะจอดแถวสองซึ่งเป็นปัญหาผมก็เลยตัดสินใจว่าเอากลวยไปวางแล้วก็ไม่ให้รถจอดถ้าใครจอดคือมันก็มีมาจอดนะฮะแต่ว่า
ครับ อ๋อ
ถ้าเราเห็นเราก็ออกไปสั่งเรียก
อ่า
ครับ
ออกไปสั่ง
ครับ
ครับ
แล้วท่าน
ฝั่ง ตลาดพรพัฒน์ก็ทำเหมือนกันครับมันจะจอดอยู่ตรงหน้าตลาดตรงป้ายรถเมล์ฮะมันจะไปจอดในร่องช่องของรถเมล์
ครับ
อันเนี้ยคือมันก็ตำรวจจะเจอประจำเจอก็มีการออกไปสั่งทุกครั้ง
ครับ
ครับ
ครับสารวัตรครับเลยหน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์200 ปีไปนะครับพอเลยไปอีกสักนิดนึงมันจะมีพวกคิวรถตู้คิวรถทัวร์เนี่ยตรงนั้นก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันทำให้รถติดเนี่ยเราทำยังไงบ้างครับ
คือ อันดับแรกก็คือให้เขาจอดเลนซ้ายสุดจอดที่จะรับคนนะฮะไม่ให้จอดซ้อนกันไม่ให้จอดซ้อนกันครับ
ครับ ครับ อ้าวนะฮะแล้วก็ครับ
ตรงนี้ช่วยได้ใช่ไหมฮะสารวัตรครับคือกรณีว่าเอ๊ะถ้า บางช่วงนะฮะชาวบ้านแถวๆนั้นเขาร้องเรียนบอกว่าเอาในช่วงที่ตำรวจอยู่เนี่ยก็จราจรคือแท็กซี่รถส่วนตัวก็ไม่ยอมจอดแต่พอไม่มีตำรวจเอาอีกแล้วจอดกันอีกแล้ว
ก็
ฮะ
ก็เป็นห่วงตรงนี้นะครับคือ
ครับ
บังเอิญผมก็ต้องขอตำหนินิดนึงว่า
ครับ
คนไทยก็ไม่ค่อยมีวินัยนะครับ
อืมแล้วจะ
ก็หมายถึงว่าอาศัยว่าตำรวจเป็นหลักถ้าตำรวจอยู่ก็ไม่จอดถ้า
ครับ ครับ
ไม่เห็นตำรวจจอดถึงจะมีป้ายห้ามก็จอดก็มันเสียตรงนี้แหละครับผม
ครับทีนี้เราจะสร้างวินัยยังไงฮะสารวัตร
เราก็ มาตรการก็คือ ถ้าเราจะจับตลอดเวลามันก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่า
ครับอืม
ตำรวจ เราเนี่ยก็จะมีวนถ้าใครผิดก็จับ
อื
ครับ
ม
ต้องใช้วิธีอย่างนี้ครับคือไม่ได้ปล่อยซะเลยแต่ว่าเราจับตลอด
ครับ
ครับ
ครับผมมีผลการจับกุมอยู่ทุกเดือนครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือ
จะใช้ ครับ
ขนาดมีป้ายห้ามมีอะไรไปวางมันก็ยังยกออก
เออ
แล้วก็ไปจอด
ครับ
ครับ
ก็
ก็เหนื่อยใจเหมือนกันแต่ว่าเรา
ครับ
ก็เหนื่อยนะถ้าอย่างนี้
ก็มีหน้าที่ของเราคือถ้าเจอจับก็ออกไปสั่ง
ครับ
แล้วบรรดาคิวพวกคิวรถตู้เนี่ยฮะท่านสารวัตรครับ
ครับ
ที่ว่าไปจอดรถรับส่งผู้โดยสารทั้งหน้าตลาดรังสิตก็ดีนะครับทั้งหน้า200 ปีก็ดี
ครับ
หรือฟิวเจอร์พาร์คก็ดีเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราดำเนินการกวดขันยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นคือมันเป็นรถรับจ้างนะฮะรถรับจ้างหมายถึงว่าถ้าเขาจอดรับส่งคนก็จบแต่ไม่ให้จอดรอครับ
ครับ
คือ ถ้ามีผู้โดยสารขึ้นหรือลงเนี่ยโอเคเขาเห็นเขาจอดแล้วรับขึ้นแล้วลงก็ไปเลย
ครับ
ครับ
แต่ไม่ให้จอดรอ
ครับ
ถ้าจอดรอเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเพราะว่ารถคันอื่นก็จอดจอดจอดมันก็จะ สร้างให้ทำให้เกิดรถติดได้แต่ว่ารถตู้รถแท็กซี่รถประจำทางรถอะไรก็ช่างจอดรับส่งผู้โดยสารครับถ้าจอดนิ่งไม่ได้ครับก็ถือว่าอาจจะรถกีดขวางการจราจร
ครับ
ออกไปสั่งครับ
อืม
ครับแล้วช่วงเย็นๆนะครับท่านสารวัตรครับเห็นว่ามีการระบายรถเนี่ยไปจบลงสักกี่โมงครับหลังจากที่มีการระบายรถหนาแน่นขนาดนั้นนะครับ
ครับผม คืออย่างนี้ที่ถามนี่เส้นไหนครับเส้นไหนครับ
ทั้งหน้าฟิวเจอร์ทั้งหน้าตลาดรังสิตเนี่ยครับหรือแม้กระทั่ง200 ปีเนี่ยนะครับ
ก็
3-4 จุดเนี่ย
คือถ้าเป็นหน้าฟิวเจอร์ก็จะเป็นพหลขาเข้าใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ในช่วงเวลารถเยอะเนี่ยเราต้องยอมรับสภาพว่าไอ้พอรถเยอะเนี่ยมันแน่นจริงๆฮะแต่มัน เราจะพยายามไม่ให้รถเนี่ยติด
ครับ
เนื่องก็คือจะให้ตำรวจเนี่ยไปอยู่จุด หน้าโรบินสันใต้สะพานบขส.ขาเข้านะฮะแล้วก็หน้าเมเจอร์
ครับ
คือจะให้ตำรวจเนี่ย คอยกวดขันวินัยจราจร คือรถตู้รถแท็กซี่ จอดรับส่งคนเท่านั้นห้ามจอดรอ
อืม
ครับ
แต่ว่าที่ผ่
ถ้าไม่จอดรอเนี่ยมันก็จะแก้ไขปัญหาได้ครับ
านมาเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่เป็นเจ้าของรถไปจอดตรงนี้บ้างรถเจ้าของรถแท็กซี่บ้างพอไปจอดปุ๊บก็ไม่กลัวใบสั่งแล้วจะแก้ไขฮะตอนนี้ใช้วิธีการก็คือใช้เชือกร้อยกับกรวย ฮะ
อันนี้ผมทำอยู่ตรงฝั่งหน้าหมู่บ้าน200 ปีครับ
ครับ
อ๋อครับ
จุดเดียวใช่ไหมฮะจุดเดียวใช่ไหมครับ
มีสองจุดจุดหนึ่งก็อยู่ตรงสะพานคลองสองตลาดพระรูปอะฮะ
อ๋อครับ
คือมันลงสะพานมามันจะจอดได้ทีนี้ผมไม่ให้จอดผมก็จะกลวยไปวางไว้แล้วก็
ครับ
คือก็มีฝ่าฝืนนะครับแต่ฝ่าฝืนผมเจอก็ให้ทางจราจรออกไปสั่งทันทีตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขารู้ว่าตรงเนี้ยเข้มงวดเรื่องใบสั่งคนมาจอดก็จะระวังระแวง
ครับครับ ครับ
หรือจะไม่กล้าจอดเลยครับ
อืมอันนี้น่าจะช่วยได้ฮะสารวัตร
ก็ค่อยๆแก้ไขไปครับเพราะว่า
ครับ
เขาว่าคนไทยแต่ว่า จะทำอะไรบางอย่างต้องค่อยประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆคือแรกก็ไม่จับนะฮะแรกก็ประชาสัมพันธ์ว่าจอดไม่ได้นะจอดไม่ได้นะ
ครับ อืม
พอประชาสัมพันธ์ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีรถคันหนึ่งจอดเนี่ยคันสองคันสามก็จะไม่กล้าตามมา
อ๋อมีตัวอย่าง
ครับมันก็ กลับประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
อันนี้ต้องฝากจ่าเฉยแล้วฮะสารวัตร
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับสารวัตรครับ
ครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสารวัตรปราบปรามนะฮะหัวหน้างานจราจรสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์พันตำรวจโทมาโนชวงศ์ถนอมรัตน์นะฮะท่านผู้ชมที่เดือดร้อนนะฮะ ที่รถส่วนตัวรถแท็กซี่เข้าไปจอด พรุ่งนี้เป็นต้นไปผมเชื่อว่านะ
โดนใบสั่ง
ดูใบสั่งก็ไม่กลัว
ครับ
ใบสั่งก็คือพอเข้าไปปุ๊บ ไม่ต่อ
ไม่ ครับ
<laughs> ไปจังหวัดที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีกันบ้างฮะท่านผู้ชมเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะกลายเป็นข่าวสะเทือนขวัญแล้วก็อุกฉกรรจ์พอสมควรหลังจากที่ผู้ต้องหานะครับเข้าไป
ครับ
ในบ้านจับมัดมือมัดเท้าแล้วก็มัดคอก่อนจะจุดไฟเผาเตียงจนกระทั่งเหยื่อเนี่ยเสียชีวิตในขณะที่ลูกสาววัย9 ขวบนะครับ
ครับ
ก็ทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าผู้ต้องหานะครับ อ้างนะฮะคุณจิรเดชบอกว่าที่ทำไปเนี่ย
ครับ เพราะว่า
เป็นโรคประสาท
เอา
หลายคนบอกเอ๊ะเป็นประสาทจริงเหรอไปฟังคำผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายบุญช่วยเนี่ยเขารับสารภาพเขาบอกว่าในช่วงเนี่ยที่ทำไปอ่ะ
อืม ครับ
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
เหรอเห็นว่าดื่มสุราไปด้วย
ดื่มเหล้าไปครึ่งขวด
ครับ
ก็จะบอกว่าจะไปหากบ
อืม
ไปเจอบ้านเหยื่อเปิดประตูเข้าไว้ไปถึงมุดมุ้งเจอเหยื่อต่อสู้กัน
ครับ อา
ก็เลยมัดมือมัดเท้ามัดคอ
ครับ
เจอลูกสาวตื่นขึ้นมา
ชก
ชกสลบเลยแล้วก็ไปเจอไฟแช็กเอ้ยมันลำดับเรื่องได้ขนาดนั้นคนเป็นโรคประสาทจริงเหรอ
ครับ อา โอ้
หลายคนมงเอ๊ะแล้วลักษณะแบบเนี้ย เป็นประสาทมากน้อยแค่ไหนถูกดำเนินคดีหรือเปล่าอันนี้เขาอ้างเลยนะ
ครับ ประวัติโชกโชนไหมครับ
ประวัติโชคโชน
ครับ
เยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจเขาบอกว่า ผู้สื่อข่าวถามบอกอ้าว เนี่ยเป็นโรคประสาทไม่เคยรู้จักไงเป็นแบบไหนให้ไปถามจิตเวช
ครับ เออ อ้าว
วันนี้ผมก็เลยชวนคุณหมอนะฮะคุณนายแพทย์ทวีตั้งเสรีรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตมาพูดคุยในรายการสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณหมอได้ติดตามข่าวที่จังหวัดลพบุรีไหมครับ
ได้ติดตามทางเว็บไซต์อยู่ครับ
ครับ
อ๋อเนี่ยผู้ต้องหาคือนายบุญช่วยเนี่ย
ครับ
เขาอ้างว่าที่ทำไปเนี่ยเขาไม่รู้สึกตัวอันนี้ดื่มเหล้าแค่ครึ่งขวดนะคุณหมอ แล้วทำไปกับไปฆาตกรรมตรงนั้นเขาบอกไม่รู้สึกตัวเลยมันเป็นไปได้นะฮะคุณหมอครับ
ครับ คือมันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
เพราะคนที่มีอาการโรคจิตที่เกิดจากสารที่ออกฤทธิ์ออกจิตประสาทเนี่ยเช่นเหล้า
ครับ ฮะ
หรือยาบ้า
ครับ
หรือพวกกัญชาเนี่ยนะครับ มันกระตุ้นทำให้เกิดอาการ
ฮะ
ทางจิต
ครับ
ขึ้นมาได้
อืม
นะครับเกิดอาการหลงผิดประสาทหลอนแล้วก็ทำอะไรที่มันไม่รู้ผิดชอบชั่วดีไป
ครับ ครับ
นะครับ แต่ในกรณีของนายบุญช่วยคนนี้เนี่ยก็คงต้อง ตรวจสอบก่อนนะครับว่าเขามีอาการของโรคจิตจริงหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งอาจจะต้อง
อ๋อ
ให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยส่งไปพบกับจิตแพทย์
ครับ
ครับ
นะครับโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
เพราะคนทำผิดเนี่ยส่วนใหญ่บางทีก็อ้างว่าตัวเองเป็นโรคจิตเสมอเลยครับเพื่อให้ตัว
อ๋อ
อ๋อ
เองรอด
ครับ
นะครับ
ครับ
<chuckles> ครับ
อือฮึคืออ้างลักษณะแบบนี้เป็นประจำแต่ว่าเขาลำดับเหตุการณ์ได้แบบเหมือนกับจดจำได้มากเลยนะคุณหมอลักษณะแบบนี้คือหลายคนบอกอ้าวดื่มเหล้าแค่ครึ่งขวดเนี่ยมันทำให้ขาดสติขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คงลักษณะอย่างนี้คงไม่ได้เกิดจากเหล้าแล้วล่ะครับ
ครับ
ถ้าเขาเป็นโรคจิตจริงเนี่ยนะครับคนโรคจิต
อะฮะ
ที่เคยมีคดีในอดีตอย่างเช่นของคุณเจนจิราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เขาสามารถที่จะวางแผนแล้วก็สามารถที่จะเตรียมการต่างๆได้เหมือนกับคนปกติทุกอย่างครับ
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าเขามีอาการหลงผิดมีความเชื่อที่ผิดมีความระแวงไม่เหมือนกับคนทั่วไป
อื
นะ
มครับ
ซึ่งอันนี้จัดว่าเป็นอันตรายต่อคนในสังคมนะครับ
ครับคุณหมอวงการแพทย์นี่เขามีการจัดลำดับไหมครับว่าน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโรคประสาทระดับไหน ยังต้องรักษาได้ระดับไหนที่แบบอยู่ใกล้แล้วน่ากลัวระดับไหนที่ต้องรีบรักษา
อ๋อก็คงจะดูอยู่ที่อาการหลงผิดหรือว่ามีอันตรายต่อสังคมไหม
ครับ
ถ้ามีอาการหลงผิดคือมีความเชื่อที่ผิดนะครับอย่างเช่นเชื่อว่ามีคนจะมาฆ่า
ครับ อะฮะ
จะมีคนมาทำร้ายเนี่ยนะครับหรือมีประสาทหลอนเป็นหูแว่วเสียงคนมาขู่ฆ่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เกิดความระแวงเกิดความกลัวเนี่ยจนเกิดความ อันตรายต่อสังคมอันตรายต่อตัวเองหรืออันตรายต่อผู้อื่นเนี่ยถ้าในกรณีเช่นนี้จัดว่าเป็นกรณีที่มีอันตราย
ครับ
ครับ
อาจจะต้องรีบนำส่งเพื่อรักษาในโรงพยาบาลครับ
อัน ครับอันตราย ครับอันตรายแก่ตัวเขาหรือว่าอันตรายกับคนรอบข้างครับ
ทั้งหมดเลยครับอันตรายต่อตัวเขาเองเขาอาจจะฆ่าตัวตายหรืออาจจะเฉือนอวัยวะตัวเอง
อ๋อทั้งหมดเลยเหรอครับ
ครับ
หรือตัดแขนตัวเองซึ่งมันมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นอยู่
ครับ ครับ
นะครับหรือถ้าทำร้ายคนอื่นก็เช่นอย่างเช่นระแวงว่าเขาจะมาฆ่าก็เลยต้องไปฆ่าเขาก่อน
อือฮึ อือฮึ
นะครับหรือไม่ก็เผาบ้านไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อา
จัดว่าเป็นกรณีที่มีอันตราย
อันนี้ต้องมีส่วนผสมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มอาจจะดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าดื่มอะไรสารเสพติดอะไรพวกนี้ถึงจะทำให้จิตหลอนได้หรือว่าอาจจะไม่ต้องเสพก็ได้แต่ว่าจิตหลอนขึ้นมาเลย
นะครับ พวกนี้มันมีสองสาเหตุครับสาเหตุหนึ่งก็คือเป็นจากกรรมพันธุ์ก็คือเป็นของมันเอง
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ส่วนอีกประเภทหนึ่งเกิดจากสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทที่เรียนพิธีกรไว้ตอนต้นนะครับเช่นเหล้ากัญชา
ครับ ครับอืม
หรือว่ายาบ้าเนี่ยนะครับพวกนี้ก็เป็นตัวที่กระตุ้น
ครับ